สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube ทุกท่านค่ะ วันนี้ทางร้านจะพามาชม Kubota L3608 ค่ะ พอดีว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เมื่อเช้าค่ะ เป็นรถไร่ค่ะ รถบ้านเดิมๆเลยค่ะ เพิ่งมาถึงร้านเมื่อเช้าค่ะ คันนี้ใช้งานน้อยค่ะ ใช้งานได้ 1,800 ชั่วโมงค่ะ เป็นรถปี 55 ค่ะ เป็นรถจดทะเบียนปี 55 มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ ใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานพวน ผานพวนเป็นผานพวน 22x5 ใบ ตาช้างนะคะ เป็นรุ่นใหม่เลยค่ะ Heavy Part 22x5 ใบ Heavy Part ค่ะ ใบสวยๆเลยเดิมๆค่ะ ใบผานเหลือเต็มค่ะ ไม่มีผุไม่มีเชื่อมไม่มีดามค่ะ คันนี้ถือว่าสภาพสวยค่ะ ดูสีท้ายเลยค่ะ เดิมๆค่ะ สีเดิมๆคันนี้เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะคะ เอกสารครบพร้อมโอนเลย ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถเข้าชมรถได้ค่ะ รถเพิ่งถึงเมื่อเช้าค่ะ คันนี้ขายไม่แพงค่ะ ขายในราคา 275,000 บาท พร้อมเก็บสภาพให้เรียบร้อยค่ะ รถออกจากร้านพร้อมใช้งานได้ทันทีเลย เดี๋ยวเราจะมาลองชมวิดีโอการทำงานของ Kubota L3608 คันนี้กันเลยค่ะ เราจะมาลองดันแล้วก็ไถดู ลองใช้งานจริงเลยค่ะ เราจะมาลองใช้งานจริงเลย ให้ลูกค้าชมเลยค่ะ ลูกหมากแน่นๆค่ะคันนี้ เครื่องเกียร์ปั๊มดีค่ะ ผ่านก็ขึ้นลงเร็วค่ะ ถือว่าสภาพประมาณ 70% ขึ้นเลยค่ะคันนี้ เดี๋ยวจะมาลองไถดูเลยค่ะ ชมวิดีโอการทำงานชัดๆกันเลยเพราะว่าลูกค้าออกจากร้านไปซื้อไปก็จะได้ไปใช้งานจริงค่ะ แล้วก็จะถ่ายให้ดูจริงๆเลยค่ะ อันนี้เราจะมาลองดันดินของจริงดูเลยค่ะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์3สูบค่ะ 3สูบ ดันได้สบายเลยค่ะคันนี้ สภาพสวยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ 098-2601158 ค่ะ ร้านรถไถมือสองสภาพดีเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ ทางร้านก็มีรถหลายรุ่นนะคะ มีทั้ง L 3008 ยันมา39 แรง แล้วก็คันนี้ค่ะ คูโบต้า L 3608 ค่ะ คันนี้ยังโสดนะคะ คันนี้ยังโสดค่ะ เพิ่งมาเมื่อเช้าค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรสั่งจอง หรือว่าโอนมัดจำออนไลน์ได้นะคะ ขายแค่ราคา 275,000 บาท ส่งฟรีภายใน 200 กิโลเมตรแรกค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกมาก็สามารถโทรโอนสั่งจองได้นะคะ ทางร้านก็เก็บสภาพให้พร้อมใช้งานเลยค่ะ ส่งฟรีภายใน 200 กิโลเมตรแรกค่ะ สวยๆเดิมๆเลยค่ะคันนี้ เป็นรถไร่ค่ะ รถออกจากร้านพร้อมใช้งานได้ทันทีเลย 1,800 ชั่วโมงค่ะ ใช้งานได้ 1,800 ชั่วโมง สีเดิมๆทั้งคันเลยค่ะคันนี้ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถแวะชมแวะเทสรถได้ค่ะ ร้านรถไถมือสองสภาพดีเหล่านาดีขอนแก่นก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ อยู่ตีสามแยกเหล่านาดีถนนเส้นระหว่าง ทางจะไปอำเภอพระยืนค่ะ เส้นระหว่างอำเภอเมืองขอนแก่นกับอำเภอพระยืนค่ะ ตีสามแยกเหล่านาดีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวรถไถคูโบต้า L3608 เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาชม คูโบต้า L3008 กันนะคะ ก็ขอ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube ทุกท่านค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ